เรามาดูผลลัพธ์ของคนที่ใช้ Reborn บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมาดูผลลัพธ์กันนะครับ คนแรกนะครับ เป็นหนึ่งคนนะครับที่ท้องผูกหนักมากลำไส้ทำงานเองไม่ได้จนต้องไปหาหมอนะครับทำให้แบบท้องล่างอะบวม แขนขาใหญ่นะครับ เราสังเกตไหมครับ ส่วนมากอาการแบบนี้มักจะมาจากผู้หญิงนะครับ ก็คุณจิ้งนะครับ อายุ สามสิบแปด นะ เรามาดู before กันเป็นไง อ้วนไหมครับ โอ้โห แบบบวมมากๆนะครับ เนี่ยบวมแล้วเธอก็เป็นหนึ่งคนที่พยายามเนี่ยหาทางออกในการอยากดูแลตัวเอง จริง ๆ น้ำหนักตั้งต้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบเก้า กิโล fat ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ เกือบ สามสิบ เลย ซึ่งมีไขมันช่องท้องเนี่ยประมาณ ห้า แต่ไม่น่าเชื่อจากการเข้าคอร์สนะผ่านไป สามสี่ เดือนนะครับ มีสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็หุ่นนะครับดีขึ้นมากๆ แล้วปัญหาที่เคยมีก็ไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันน้ำหนักเหลือ สี่สิบหก นะครับ ลดไปประมาณ สิบ นิดๆกิโลนะครับ แล้วก็จาก ยี่สิบเก้า ลดเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วช่องท้องจาก ห้า เหลือ หนึ่ง นะครับ กลายเป็นหุ่นดีสวยแซ่บมากขึ้นนะครับ แล้วคนแล้วอีกเคสหนึ่งเป็นเรื่องของอ้วนลงพุงหนักเกินร้อยนะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องของอาการซึมเศร้านะครับ ก็คือคุณสันเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ก่อนใช้ Reborn เนี่ยครับประมาณ ห้า เดือนก่อนเนี่ยอ้วนมากๆ เห็นไหมครับ เห็นจากรูปไหมครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยน้ำหนักตั้งต้นเนี่ยประมาณเกือบเกือบร้อยสิบสองกิโลนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยประมาณเกือบเกือบสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมีไขมันช่องท้องถึง สิบหก เลยนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ผ่านไป ห้า เดือนนะครับ น้ำหนักจาก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ลองดูภาพ before after ต่างกันมากนะครับ เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ fat เนี่ยจาก สามสิบเอ็ด นะครับ เหลือ แปด ช่องท้อง สิบหก เหลือ สี่ นะครับ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะครับ นี่ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า เดือนเองนะครับ นะมาดูคนถัดมานะครับ ก็คือไขมันในเส้นเลือดเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีก้อนเนื้อในเต้านมด้วยนะครับ แล้วจนทำให้ทำอ่ะประกันชีวิตไม่ผ่าน ซึ่งพี่ท่านนี้เป็นเจ้าของนะครับ เกี่ยวเรื่องของร้านเครื่องเสียงที่ที่แบบทางใต้ด้วยครับ พอทำประกันชีวิตไม่ผ่านก็เลยพยายามหาวิธีในการดูแลสุขภาพนะครับ ซึ่งพี่หนุ่ยเนี่ยอายุ สามสิบแปด เอ้ย สี่สิบแปด นะครับ ดูดู before แกนะครับ บึมอ้วนมากๆนะครับ นี่คือพุงนำนมเลยทีเดียวนะครับ คือพยายามออกกำลังกายก็ไม่ลดนะครับ ตอนแรกน้ำหนักเนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ fat อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ไขมันช่องท้องอยู่ที่ สี่ ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ เนี่ย โอ้โห เพิ่งไปเที่ยวกับบริษัท Legacy มาหุ่นเปี้ยปังอลังเวอร์มากนะครับ หน้าท้องชัดมากนะครับ เนี่ย น้ำหนักจาก ห้าสิบเอ็ด เหลือ สี่สิบสี่ นะครับ ไขมันจาก ยี่สิบสี่ เหลือ สิบสี่ นะครับ แล้วไขมันช่องท้องจาก สี่ เหลือ หนึ่ง นะครับ มาดูท่านถัดมานะครับ เป็นสายปาร์ตี้ ใครที่ฟังผมอยู่เนี่ย เป็นสายปาร์ตี้ชอบดื่มบ้างครับ แล้วมีพุง ซึ่งพี่ท่านนี้นะ พี่โตนะครับ อายุ สี่สิบสาม นะครับ มาดู before ครับนะครับ เห็น before แล้วแอบมึนๆ งงๆ นิดนึง คือผิวคล้ำนิดนึง แล้วก็อ้วนบวมนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นสายดื่มนะครับ เนี่ยมีพุงนิดนึงนะครับ ก็น้ำหนักตั้งต้นเนี่ยหกสิบ นิดๆนะ เปอร์เซ็นต์ fat ยี่สิบ นะครับ ไขมันช่องท้อง เก้า คนส่วนมากที่เป็นสายปาร์ตี้มักจะมีไขมันช่องท้องเยอะนะครับ ผ่านไปนะครับ เนี่ยดูปัจจุบัน โอ้โห แพ็คแน่นมากๆนะครับ อายุ สี่สิบ นะครับ ก็สามารถมีซิกแพคได้เห็นไหม จาก หกสิบสาม นะครับ เหลือน้ำหนัก ห้าสิบสาม นะครับ จากเปอร์เซ็นต์ fat ยี่สิบ เหลือ แปด จากท้องช่องท้องนะครับ เก้า เหลือ หนึ่ง นะครับ จากสายเมากลายเป็นสายแข็งแรงได้นะครับ ถัดมานะครับมีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงนะครับหอบหืดนะครับนอนกรนและเหนื่อยง่ายนะครับก็คือคุณนบเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี แต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะครับดูนะครับท้องบวมๆมากนะครับดูหน้าตรงบ้าง แล้วก็ตอนแรกน้ำหนักเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เองนะครับแล้วก็มีไขมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีไขช่องไขมันช่องท้องเนี่ยเก้าสังเกตไหมครับผู้ชายส่วนมากมักจะมีไขมันช่องท้องเยอะกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็ลดลงไปปัจจุบันเห็นไหมคุณโอ้โหแบบซิกแพคแน่นมากนะครับจาก เจ็ดสิบเอ็ด เหลือ ห้าสิบสี่ นะครับจากเปอร์เซ็นต์ fat ยี่สิบเอ็ด เหลือ เจ็ด นะครับแล้วก็ช่องท้องจาก เก้า เหลือ หนึ่ง นะครับปัจจุบันก็มีรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆเลยครับ ตัวกรณีถัดมานะครับเป็นคุณแม่ลูกสามนะครับ ขาเบียดเซลลูไลท์เยอะนะครับแล้วก็กินยาลดน้ำหนักทุกตัวในท้องตลาดแล้วเป็นสายกินมากๆนะครับมีการชอบกินเป็นชีวิตจิตใจไม่ค่อยสนใจเรื่องสุขภาพแต่ไม่น่าเชื่อนะครับคุณแม่ลูกสามนะครับอายุสามสิบแปดนะครับคุณนิ่มนะครับก็ before เนี่ยปึ้มอ้วนมากๆเห็นไหมดูนะครับขาเบียดไหมครับเนี่ยตัวใหญ่กว่าขาตัวใหญ่จนแบบขาต้องเบียดกันนะครับน้ำหนักประมาณหกสิบห้าเพราะเธอก็ไม่ได้สูงมากถูกไหมครับแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยน้ำหนักหกสิบห้าไม่พอ fat เนี่ยเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆนะครับและมีช่องท้องเนี่ยประมาณหกนะครับพอพอพอเหมือนกับใช้ Reborn เนี่ยเป็นเป็นหลักปีเลยนะครับก็ปัจจุบันหูสวยมากๆนะครับสามีได้ภรรยาใหม่ในร่างเดิมเลยจากหกสิบห้าเหลือสี่สิบสามนะครับจาก fat สามสิบแปดเหลือสิบสี่ช่องท้องจากหกเหลือหนึ่งนะครับโอ้โหผมบอกเลยสวยขึ้นมากๆนะครับถัดมานะครับ อายุน้อยหนึ่งร้อยสิบแปดโลนะครับเป็นความดันนะครับแล้วมีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานมากมาดูหุ่นนะครับคุณจ๊อบเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดนะครับเนี่ยโอ้โหพุงบึ้มมากนะครับอ้วนสุดๆนะครับดูนะครับ before อ้วนสุดๆเลยนะครับแล้วก็อายุ น้ำหนักเนี่ยประมาณร้อยเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยเกือบสี่สิบช่องท้องเนี่ยสิบแปด ไม่น่าเชื่อมาดูปัจจุบันนั่งนะครับโอ้โหปัจจุบันหุ่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากหนึ่งร้อยสิบแปดเหลือประมาณเจ็ดสิบต้นๆนะครับเจ็ดสิบสองเองจาก fat สามสิบแปดเหลือยี่สิบสองนะครับไขมันช่องท้องจากสิบแปดเหลือสิบปัจจุบันสุขภาพดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ อ่าถัดมานะครับฉายาอ้วนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนเปลี่ยนจากชื่ออ้วนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยชอบดื่มนะครับแล้วก็เป็นอ้วนลงพุงนะครับเหนื่อยเพลียง่ายและนอนไม่ค่อยหลับนะครับก็คือพี่อ้วนเนี่ยอายุห้าสิบสองแล้วนะครับมาดู before นะครับก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้อ้วนมากแต่มีพุงนะครับตอนเริ่มต้นน้ำหนักหกสิบเก้านะครับ fat ประมาณยี่สิบช่องท้องนี่เยอะมากนะครับสิบสองนะครับปัจจุบันนะครับดูนะครับโอ้โหดูแพ็คแน่นมากๆถ้าดูรายละเอียดของกล้ามเนื้อสุดยอดเลยนะครับน้ำหนักจากหกสิบเก้านะครับเหลือห้าสิบสามนะครับ fat จากยี่สิบเหลือแปดนะครับไขมันช่องท้องจากสิบสองเหลือหนึ่งเป็นคนอายุห้าสิบที่แบบหุ่นดีมากๆเลยนะครับ อ่าถัดมานะครับ อ้วนดำทรงโจรนะครับอ้วนขาเบียดปวดข้อเท้าแล้วก็ปวดข้อเข่าด้วยนะครับซึ่งน้องคนนี้มีปัญหาเรื่องไขมันช่องท้องเยอะมากๆนะครับก็คือมีคนเป็นแบบมีพุงอ่ะนะครับเพราะชอบกินนะครับแล้วก็ชอบกินเบียร์ด้วยนะครับดูพุงก็รู้นะครับดู before ซึ่งตั้งต้นเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเพราะเขาค่อนข้างสูงนะครับมีเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยประมาณยี่สิบแต่ไขมันช่องท้องสูงมากถึงสิบเลยนะครับ แล้วถ้าโดนดู after เนี่ยปัจจุบันหุ่นดีมากๆนะครับเป็นใช้แชมป์ Fight Your Fat ปีปีล่าสุดซีซั่นล่าสุดนะครับจากน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด เหลือ ห้าสิบสาม นะครับจาก ยี่สิบ เหลือ สาม นะครับไขมันนะครับแล้วก็ช่องท้องจาก สิบ เหลือ หนึ่ง ปัจจุบันหุ่นดีมากๆเลยนะครับก็คุณแก๊ปนะครับถัดมานะครับก็คือเวียนหัวเวียนหัวบ่อยหน้ามืดอยู่บ่อยๆเพราะอะไรครับบางทีเขาชอบสูบบุหรี่นะครับเม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกตินะครับเคยมีอาการแน่นหน้าอกจนหายใจไม่ออกเลยตัดสินใจแบบอยากลดน้ำหนักจริงจังนะครับก็คือคุณฟ้าเนี่ยอายุแค่ยี่สิบห้าเองนะครับแต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเนี่ยครับก็คือ ตอนเริ่มต้นก็คือจะเห็นหุ่นนะครับจะบวมๆหน่อยนะครับก็น้ำหนักหกสิบสองนะครับมีเปอร์เซ็นต์ fat ยี่สิบเอ็ดแต่มีช่องท้องถึงเจ็ดปัจจุบันนะครับหุ่นดีขึ้นเยอะมากๆมีซิกแพคเลยเห็นไหมครับน้ำหนักจากหกสิบสองเหลือสี่สิบเก้านะครับแล้วก็ fat จากยี่สิบเอ็ดเหลือห้านะครับช่องท้องเจ็ดเหลือหนึ่งก็คือปัจจุบันเป็นหนึ่งคนที่สุขภาพดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับอ่าถัดมานะครับอดีตนางงามแม่ลูกหนึ่งน้ำหนักค้างหลังคลอดนะครับขาเบียดก้นห้อยนะครับแล้วก็หน้าท้องหย่อนมากจากนางงามนะครับอดีตนางงามแต่แบบหุ่นปัจจุบันพังมากๆเป็นคุณแม่หลังคลอดก็คุณใบเตยอายุยังไม่ถึงสามสิบเลยนะแต่เรามาดู before นะครับเนี่ยโอ้โหแบบถ้าดูท้องดูขาเซลลูไลท์เยอะมากนะครับเนี่ยดูหูเยอะมากเพราะตอนนั้นเนี่ยหลังคลอดปุ๊บน้ำหนักห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ fat ยี่สิบสามนะครับแล้วก็มีไขมันช่องท้องสองปัจจุบันนะครับก็คือหุ่นดีขึ้นมากๆนะครับโอ้เป็นคุณแม่แบบหลังคลอดที่หุ่นเป๊ะปังอลังเวอร์มาครับคืนความเป็นนางแบบกลับมาให้เลยนะครับจากน้ำหนักห้าสิบสี่นะครับเหลือสี่สิบห้าจาก fat ยี่สิบสามเหลือเก้านะครับจากช่องท้องสองเหลือหนึ่งนะครับอันนี้คือ before after นะครับคร่าวๆจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ถ้าพูดหมดวันนี้นะครับคงใช้เวลาถึงเที่ยงคืนนะครับ